สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำบุญที่วัดบางชันนะคะ เรามากันตอนกลางคืนค่ะ ตอนเย็นหลังเลิกงานแล้วก็พากันมานะพามาชมบรรยากาศด้านในกันค่ะ อ๋อ ไป เราจะไป เอาของไหว้ที่นู่นจะมีดอกไม้นะคะเดินมาออกจากเส้นสีแดงมานะคะห้ามเข้าไปเหยียบนะตรงนั้นมันจะเป็นที่ที่แบบว่า เราต้องถอดรองเท้าก่อน
อยากให้แม่เลือก
นี่ มาทางนี้ค่ะไหนนู่น ทางไหนเดินมาเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นที่เหมือนกันแต่ว่ามันจะมีชุดดอกไม้กับธูปเทียนอยู่ด้านใน แล้วแต่ว่าเราจะเอาชุดเล็กชุดใหญ่นะคะ คนถูกหวย มาเลย นี่ค่ะ ธูป9 ดอกเทียน1 เล่มเด็กๆเป็นต้องหยิบค่ะให้ผู้ใหญ่ก็พอ
ให้หนูเลย
หนูไม่เอาลูกหนูช่วยป้าป้ามาม่าถือก็พอค่ะ
หนูขอหน่อย
ธูปมัดหนึ่ง9 ดอกเขาเตรียมไว้ให้แล้ว แล้วก็เทียนสีแดงนะคะ
หนูขอด้วย
แล้วก็ดอกกุหลาบ
ขอเอาเถอะ
ดอกกุหลาบ1 ถึง 3 ดอก
หนูขอดอกกุหลาบ
หนูสองคนถือดอกกุหลาบคนละดอกนะคะพ่อกับแม่ถือเทียนกับไอ้นี่อ่ะ
ทำไมหนูถือสามดอกไม่ได้
โอเค เทียนสีแดงเขาเรียกอะไรธูปเหรอธูปสีแดง ไว้เสี่ยงตัวเลขอยู่ข้างใน
ขอได้ไหม
สีแดงไปเราไปไหว้กันไม่เอาค่ะลูกเอาแค่อันเดียวก็พอค่ะ
ผู้หญิง
เนาะขออันเดียวอ่ะจุดธูปจุดเทียนไหว้ข้างในกันนะคะ
แม่ แม่
นู่น
ขอถือเทียนหน่อย แม่ขอถือเทียนหน่อย
นู่น เดี๋ยวเราไปจุดกัน
ให้แต่ปุ้มถือ
ถอดรองเท้านะคะถอดรองเท้าค่ะ นี่ค่ะเรามาจุดธูปจุดเทียนกัน อันนี้2 ชุดเลย
ตา เฮ้ย ทำไมเรา
ที่นี่เขานิยมมาไหว้กันตอนกลางคืนนะคะทุกคนเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ มันไม่ใช่เวลา ตามแต่สะดวกนะคะแต่เขาบอกว่านิยมมาตอนกลางคืน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรลึกๆแล้วเป็นเพราะอะไรแต่เขานิยมมากันตอนนี้ค่ะ ยิ่งถ้าวันไหนตรงกับวันพระเนาะ จะเยอะมากเป็นพิเศษ
ถ้าอันนี้ต้องจุด
ถือเดี๋ยวชนคนอื่นนะระวังด้วยลูก
เฮ้ย
เรามาจุด อะไรนะเขาเรียกอะไรธูปเนาะ ธูปหอมค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเสี่ยงทายกันดูว่าเราจะได้เลขตัวไหน <laughs> เอาไปซื้องวดหน้า <laughs> วันนี้ไม่ถูกเอาไว้งวดหน้าค่ะทุกคน <laughs> ไปค่ะเอาไปตั้งไว้ว่าเราจะหยุดจุดไหนจำให้ได้นะคะมาทางนี้ค่ะ
มาจ้ะ
เมื่อกี้ตั้งไว้ตรงไหนเพราะไอเมียนี่เหรอ อันนี้เหรอ
แม่ขอจุดมากขอจุดมากขอจุดมากเทียน ไม่รู้ว่าเลข
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันจ้าไปไหว้ มาไหว้ มายืนทางนี้ก็ได้ค่ะมาหันหน้าทางโน้นค่ะ หันหน้าไปทางโน้นหันกล้องไปทางโน้น ให้เพื่อนๆดูด้วย อ่ะตัวเองก็ถือไปอันนึง ให้คนถือกล้องอันนึงเราอันนึง อ่ะมาอธิษฐานพร้อมกันนะคะยืนดีๆค่ะนิ่งๆค่ะพนมมือนะคะ สาธุแม่ถอดหมวกก่อนไม่ลืม ข้างหน้าแล้วเขาก็จะบอกไปนั่งไปข้างหน้าไปข้างหน้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตกาโม ละเกปุตตังธนกาโมละเททะนัง อัตถิกายเยกายะยะยาเทวะนังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมะระนังสุขัง อหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพัท พันตาพัทภูริโต เวสสุ เวส พุสะธัมมัง หรือพุทธังอหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโม พุทธายะ สาธุ ที่มาโอกาสได้มากราบไหว้ขอพรท่าน ขอให้ท่านได้ดลบันดาลขอมีโชคลาภวาสนาให้แก่ลูก ให้เป็นไปตามที่ลูกปรารถนา ทุกประการด้วยเถิด หากแต่ลูกจะได้สิ่งใดตามที่สมหวังปรารถนา ลูกจะได้มาถวายดอกไม้ผลไม้น้ำแดง ตามใจที่ท่าน ดอกไม้ไว้ข้างนอกลูกพี่ปุ้มดอกไม้อยู่ข้างนอก ไม่ใช่เสียบตรงนี้นะลูก โน่นโน่นโน่นถังโน่นถังเสียบดอกไม้พาลูกเดินไปค่ะ โน่นพาเด็กเดินไปเลยไปวางดอกไม้ เสียบเลยค่ะ ไปเดี๋ยวแม่จะเดินขึ้นไปข้างใน
หนูจะไปลุย ของผู้ใหญ่ขึ้นเหรอ เป็น
มือขึ้นข้างบนตรงโน้นหนู ดำๆตรงนั้นน่ะอันนั้นไปรูปได้
เอาบ้าง
ไปจับให้หนูเรียนหนังสือเก่งๆมาขึ้นทางนี้ก็ได้
กี่ครั้ง
มาขึ้นทางนี้อันนี้ทางขึ้นรอ พูดอธิษฐานให้เรียนหนังสือเก่งให้หนูเรียนหนังสือเก่งๆเอ้า3 ครั้งก็พอ เดี๋ยวเป็นเด็กแล้วรอก่อน
หนูอยู่ข้างบน
เราอยู่ข้างบน ลูกขึ้นไป รูปแล้วซูจ้าก็พอจ้ะเดินไปลูกเดินไปดีๆมันสูง จ้าจ้าก่อนจ้าก่อน
จ้า
จ้า จับ เรียนหนังสือเก่งๆให้หนูเรียนหนังสือเก่งๆว่านอนสอนง่ายไม่ เจ็บวัด เก้ารอบไป พอแล้วเอาลงมาให้แม่ขอให้เงินทองต่อไปมาลงมา อันนี้เป็นคำอธิษฐานนะคะ จ้าใช่ ขอให้เงินทอง ไหลกองเทมา ขอให้กระเป๋าใบนี้เต็มไปด้วยเบี้ยเต็มไปขอให้เจ้านางสามี ทำอะไรก็ขอให้สมปรารถนารวยรวย รวยสี่ เจ็ด แปด เก้าสาธุขอให้ลูก เถิดสาธุสาธุเอาหมวกหาย มาลูกมา